เออพี่แกน
เออ
เล่นอะไรพี่
เล่นวอซีนี่แหละ ลงเล่นอยู่เนี่ย
ไปดิผมผมผมมีหกเนี่ยไปเล่นกับผมว่าอีกคนหนึ่ง
มันเต็มไหมล่ะ
มันขายคนหนึ่ง
ได้ได้ได้
สามบีบีพี่
สามบีบีหรอ
ใช่พี่ใช่
เอ้ไม่ต้องบอกว่าพี่เป็นใครนะ
ได้พี่
บอกว่าน้องบอกว่าน้องน้องน้องไอ้ บอกน้องผมเองเองอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มึงบอกว่าน้องผมเองยี่ยี่สิบสองแล้วเดี๋ยวกูก็
งั้นผมเรียกว่าพี่ผมว่าแกนแกนแกนอย่างงี้นะใช่ไหม
เออเออประมาณนั้นเลยมันไม่สงสัยเสียงกูหรอกมั้งเสียงพี่เนี่ย
เออไม่น่าสงสัยหรอก
แต่ถ้ามันสงสัยก็ ไม่รู้ช่างมันไปไปไป
ได้ พี่ดิวผมเอาน้องผมมาช่วยคนหนึ่ง
ได้ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จอยจอยแคนมาเลยแกนแกนจอยแคนมา
ครับพี่
มันมีมันมีโรงพยาบาลด้วยนะน้องระวังนะบนหลังคาบ้านแดง
ยิง
พี่แกนพี่แกนรอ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 พี่
รอตาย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 
มามาทำเลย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 ตีเลยตีเลย สองชั้นมีปะ
เฮ้ยหน้าบ้านสองชั้นยิงให้หน่อยจากหลังบ้านน่ะยิงได้ชุดเต็ม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นบ้านแล้วขึ้นบนบ้านแล้ว
เดินเลยเดินเลยสองชั้นอ่ะ
รีบเอารีบรีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นเลยรีบปิดบ้านสองชั้นเพราะว่าบ้านแดงมี ผมผมคุมฝั่งบ้านบ้านแดงอยู่
ตายตายตาย
สวย
มาเคลียร์บ้านแดง
บ้านแดงบ้านแดงต่อเลยบ้านแดงต่อเลย
ไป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 เดินเดิน
เฮ้ยไปไปไปโรงพยาบาลได้ป่ะส่งคนไปโรงพยาบาลหน่อยส่งคนไปโรงพยาบาลหน่อย ต้องมีโรงพยาบาลอ่ะทุกคน
ไม่ทันแล้ววะ
ไอ้นี่ไง กลางถนนเนี่ยกลางถนนเนี่ย
เกลียดมัน
เฮ้ยข้างในมี
ตายยัง
ไม่ตาย
ลงข้างหน้ายิงได้ไหม
โอ้โหตายเลย
ลงลงลง
ไม่มีคนลงข้างหน้า
เมื่อกี้เข้าโรงพยาบาลหมดเอ้ยเข้าโรงพยาบาลแดงหมดแล้ว
ใช่
โอ้เจ็บแค่
ใครโดนหลังอ่ะหลังวิ่งตามสูงนั่นอ่ะ
ตายตายบ้านแดงเคลียร์บ้านแดงเคลียร์
สวย
ตายแล้วตามาด
มาหน่อยมาหน่อย มันชิดหน้าบ้านเหรอวะ
หมดยังหมดยัง
มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนี้ของมันเยอะเว้ย เอาคนมาเคลียร์บ้านแดงหน่อยมาเคลียร์บ้านแดงหน่อยพาคนมาเคลียร์ได้บ้านแดงบ้านแดง
เฮ้ยโฟโฟโฟมาได้ไหม
เคลียร์เคลียร์บนหลังคาก็มีนะมาเก็บบนหลังคาไปก่อนเพราะบนหลังคาเพื่อนเก็บแล้วใช่ป่ะ มาเคลียร์บ้านแดงของเคลียร์ของไปก่อนของเพื่อนด้วยมีของเพื่อนตายด้วย
มันเกิดมันเกิดไปเองนะหลังมันแดงดักเลยนะดักเลยนะ
ใครใครอยู่ซอยเนี่ยมาเก็บเลยเนี่ยเนี่ย
โดนโรงพยาบาล
เคลียร์เลยเคลียร์เลยของใครเก็บไปก่อนเลย
เมื่อกี้มันวิ่งกลาง
ผมถอนไปก่อนนะ
บ้านตู้ไม่มีใคร
ถอนเลยครับ ถอนเลยถอนพร้อมกันหมดเนี่ยถอนถอนพร้อมกันหมดเนี่ย
ไม่พี่
เอ้ยมันดันมาแล้วมันดันมาแล้วบ้านตู้ดันมา
มันเข้านะมันดันมาแล้วนะ
ดันมาแล้วนะข้างบ้านแดงอ่ะมันมีบ้านสองชั้นอีกอ่ะ
พร้อมนับร้อยเหี้ยเลย
อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเอาเอางี้เราตีอู่ปะจะได้จบเอาตีอู่ปะ มาตีอู่มาตีอู่เราดิดเลย
นู่นวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มาแทงตายหนึ่ง ใครอยู่บ้านแท้งก็บอกหน่อยผมจะช่วยเล่น
เข้ากำลังเข้ากำลังเข้าเราที่เรากระจาย
ผมคิดว่าเล่นเล่นอยู่ไง
เข้าอู่ก่อน
ว่าจะช่วย
เข้าอู่ก่อนเลย
อ้อมอ้อม
เลยเลย
เข้าอู่
อู่นะ
เราเราอ้อมเราเราอ้อมมาโพสมาเรา
เห็นเห็นเห็นสไนอยู่นู่นเลยหินนู่นเลยหินนู่นเลยอ่ะหินหลังแท้งอ่ะ
ระวังนะอย่าเข้าตรงๆมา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 
ในบ้านประมาณสามตัวอ่ะพี่เดิน
ทำมันแทงเลยทำมันแทงเลย
มีนอกบ้านปะ
แม็กหมด
ใครอยู่ฝั่งใครอยู่ฝั่งนู้นปะมีนอกบ้านไหมนอกบ้านมีมามาช่วย
ระเบิดไอ้เหี้ย
มาช่วยหน่อยนอกบ้านมี
เยอะตาย
เฮ้ยสร้างไม้จะเข้า
ไปหนึ่งไปสอง
สร้างไม้จะเข้า
ไปเคลียร์ข้างนอกดิไปเคลียร์ข้างนอก
ข้างนอกตายข้างนอกตาย
เอาแล้ว
เคลียร์รับเพื่อนหน่อย
หน่อยเนี่ย
โอเคกำแพงนอก
เนี่ยเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ฮะ
ต้องต้องไหนบอก
ไหนอะพี่
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่นี่
มาแทงมามาแทงมาปาแทงมาปาแทงมา
แทงแทงไม่
ได้
ยิงที่
โฟโฟ
บนบ้าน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 
โฟโฟมาเคลียร์โฟมาเคลียร์ของในบ้านก่อนเดี๋ยวพี่
อ่านี่
ของพี่
นอกบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ก็ยิงบนหลังคาให้หน่อยยิงหลังคาเหลี่ยม
ตายยัง
ตายยัง
เนี่ยเดี๋ยวบ้านบ้านเหลี่ยมหน้าบ้านเหลี่ยมเจอ
ตายตายตายโอ้กูก็ตาย
สวย
บ้านเหลี่ยมมีเหรอ
เดี๋ยวดิ
มี
ตายแล้วตายแล้ว
เออจบโอ้ยพี่เคลียร์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นโพสเต้นโพส
โอ้มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วต้องปล่อยเข้าแล้วระวังทนายระวังทนาย
หลังบ้านเข้า
ไป
ไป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 ปิดโล่ด้วยปิดโล่ด้วยปิดโล่ด้วย
จะดิหรอ
ดิดเลยบ้านแทงอ่ะดิดเลยดิดเลยดิดเลย
หลังบ้านเข้าเยอะ
โอ้กูตาย
เหลี่ยมดันมาแล้ว
โอ้ย
เก็บแล้วตัดให้หน่อย
ไอ้เจ้าพ่อไปเก็บเต็มที่โอ้โห
ไม่เก็บแล้วตัดมาเนี่ยมันอยู่บ้านหกเหลี่ยมเนี่ยมันจะยิงมัน
นี่เหนืออย่าให้เห็นอีกเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะกำแพงแตกอ่ะ
ต้นไม้ตัวเก็บ
เดินเดินช่วยเพื่อนหน่อยดิ
โอ้กูยิงไม่ได้ว่ะช็อตนี้มันต้องขึ้น
สวยเฮ้ย support เพื่อนหน่อยออกมา support เพื่อนหน่อย
กำลังซับกำลังซับตีน
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กำแพงไม้ให้หน่อยตะดิวเห็นไหม
ผมไม่ดันนะผมไม่มียาผมไม่ดันนะไม่มียานะบ้านแปดเหลี่ยมผมไม่ดันไม่มียา
ล็อกให้ล็อกให้ใครจะเดินอ่ะ
ป่าแทง
แปดเหลี่ยม
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายมาหน่อยมันเจ็บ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 หนัก
เอ้ยยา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 
เออเจ้าตายตายตาย
ตาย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 
โอเคสวย
โฟโฟเก็บนี้โฟ
หน้าผมมี
ตรงไหน
หน้าผมมีปีนปีนปีนรั้วนี่ปีนรั้วนี่ปีนรั้วนี่ดิไอไอสาลายอ่ะสาลายฟรีเลย
ปีนเนี่ยปีน
ให้นะให้ต้องว่ารีบยิงรีบทำเกม
รีบไปสาลาย
อันนี้มันจะดันมา
เข้ามุมซ้ายเลยเข้ามุมซ้ายเลยเออแจ๋วผมวิ่ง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 โง่นะวิ่งโง่ให้เอาเลยเอาเลยดิด้านล่างอ่ะด้านล่างอ่ะ
ไม่เห็น
เหลี่ยมล่างเนี่ยเหลี่ยมล่างเนี่ย
ไม่เห็น
เอ้าไปแล้วเหรอเฮ้ยเอ้างงจัด
โอ้
บนอู่มีแล้วงั้นอ่ะมันดิ้นแล้วตัวนั้นอ่ะบนอู่มี
แคนลง
เฮ้ยถอนก่อน
แคนลงมันแทง
ถอนก่อนเฮ้ยว่าหน้าหน้า
แคนลง
market
เหี้ยของ
มาเก็บมาเก็บแม็กกับโล่เลย
เฮ้ยถอนถอนก่อนถอนถอนก่อนอ่าบอกบอกพี่อาร์ตด้วยถอนเลยฝั่งฝั่งโพสต์มาเต็มเลย
ไปก่อนนะทีม
ไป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 อิ่มก็ไป
ช่วยอยู่ช่วย
จะตายจะตาย
ตาย
ตายตาย
มีอีกไหม
อยู่จุดเกิดกันอยู่หรอเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะยีไว้แล้วกันยีไว้
ตายตายแล้วต้นไม้ต้นไม้ตาย
สวย
สวยเอาอยู่เอาอยู่
แล้วกูเกิดหนึ่งเนี่ย
ได้เรารีบ
ปาปารีบเข้าก่อนโฟ
รีบเข้าเลยเข้าบันแทงเลย
ต้นไม้เตรียมตั้งโล่ตายไปเลย
โอ้โหโหจุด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 โดด
จริงเหรอ
เออ
กี่ตัว
สามสี่ตัว
เฮ้ยตั้งโล่ตั้งโล่ใครเนี่ยตั้งโล่
เฮียต้องออก
อาร์ตตั้งโล่ปั๊มยาตั้งโล่ก่อน
มาคนเดียวเลย
ต้องต้องถอนต้องถอนนู่นจุดเกิดมาอีก
เออถอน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 ได้ถอนเลย
ตั้งโล่ดิตั้งโล่ดิ
โอ้โหเฮียตั้งขนาดนี้โอ้โหไปไปไป
จะโบดูฮะชมเชิงวะ
ดูเลยถือฟาร์มาสมาเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงโกหกไหม
ดีนะไม่ลั่นก่อนนะเมื่อกี้ถ้าลั่น
จะลั่นแล้ว
ถ้าลั่นปุ๊บมาปั๊บอ่ะไม่ทันได้ดิแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบ้านแดงพีดีกันไหม